เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Infinix Zero 20 ตัวนี้แบต 4,500 มิลลิแอมถ้าเล่นเกมต่อเนื่อง 2 ชั่วโมง แบตจะลดไปเท่าไหร่ ในส่วนของความสว่างณเดจะเปิดสูงสุดแบบนี้ ในส่วนของการตั้งค่าณเดจะตั้งไว้ตามนี้เลยนะครับ ก็คือปรับสูงสุดของตัวเกมที่เครื่องนี้รับได้ มาเดี๋ยวจับเวลากัน สตาร์ทปุ๊บ ถอดสาย เฮ้ย ลืมให้ดูนี่นะ แบต 100% นะครับ มา ลุย เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จบเกมแรกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกดแป๊บหนึ่งนะ แบตเหลืออยู่ที่ 97% ก็คือว่าผ่านไป 19 นาที แบตลดไป 3% เกมที่ 2 นะครับ ดาวลดไปแล้วนะครับทุกคน มาดูเปอร์เซ็นต์กัน ตอนนี้แบตลดไปอยู่ที่ 7% นะครับ 8% แล้ว 40 นาที แบตลดไป 8% เกมที่ 3 แพ้อีกแล้วนะครับ เกมที่ 3 แบตเหลืออยู่ที่ 89% นะครับ ก็คือแบตลดไป 11% 56 นาที แบตลดไป 11% ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ 84% นะครับ ผ่านไป 1 ชั่วโมง 15 นาที แบตลดไป 16% อันนี้เกมที่ 5 นะครับ 1 ชั่วโมง 37 นาที แบตลดไป 21% เวลาผ่านไป 1 ชั่วโมง 56 นาที 1 ชั่วโมง 56 นาทีแบตลดเหลือ 26% แล้วนะครับ นี่ขึ้นคอม 2 แล้ว <laughs> มาสรุปกันนะครับ แบต 4,500 มิลลิแอมป์นะเดเล่นมาเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ แบตลดไปประมาณ 26% อันนี้นะครับเราต้องบอกว่านะเดปรับความสว่างไว้สูงสุด แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกของเกมนะครับ ก็ปรับสูงสุดของตัวเกมที่เล่นได้เหมือนกัน มาดูในส่วนนี้นะ การใช้งานแบตเตอรี่ ROV กินไป 34% หน้าจอกินไป 21% ระบบ 8% อะไรประมาณนี้ และนี่คือการทดสอบการใช้งานแบตของเครื่อง Infinix Zero 20 อันนี้ก็คือที่ณเดจดไว้ก็ตามนี้เลยนะครับ